สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ป๋อณัฐวุฒิอยู่เฉยไม่ไหว ป๋อณัฐวุฒิโพสต์ถึง เอส กันตพงศ์หลังวูบหมดสติ นิสัยแท้จริง เคยเห็นตั้งแต่ สิบห้า ปีที่แล้ว จากกรณีที่ข่าวพระเอกหนุ่ม เอส กันตพงศ์เกิดอาการวูบหมดสติในงานอีเวนต์ของช่อง โดยแพทย์เผยว่ายังระบุสาเหตุไม่ได้ อาการน่าเป็นห่วง ต้องดูอาการวันต่อวัน ล่าสุดผู้จัดการส่วนตัวของเอสเปิดใจกับนายเอนเตอร์เทน ระบุว่าตอนที่เกิดเหตุไม่ได้อยู่ด้วย ฟังคำบอกเล่าจากทีมงาน และตามไปเจอที่โรงพยาบาล ตอนนี้เอสรักษาตัวอยู่ในห้องผู้ป่วยวิกฤต แพทย์ทำการรักษาตามอาการที่เอสตอบสนอง โดยปกติเอสเป็นคนแข็งแรง แต่ช่วงนี้เจ้าตัวโหมงานหนัก พักผ่อนน้อย เพราะตอนนี้เอสทำรายการของตัวเอง และดูแลควบคุมการผลิตเอง แทบทุกขั้นตอน ต้องใช้สมองคิดงานเยอะ มีความเครียด ความกังวล ในหลายๆด้าน เพราะค่อนข้างทุ่มเทให้กับรายการนี้ ต่อมามีการอัปเดตเพิ่มเติม วันนี้สั้นๆว่า ตอนนี้เอสอาการคงที่ฟื้นแล้ว และตอบสนองต่อการรักษาอยู่ระหว่างย้ายโรงพยาบาล ล่าสุดรุ่นพี่ในวงการอย่างป๋อณัฐวุฒิสกิดใจ ได้โพสต์ข้อความแสดงความห่วงใยผ่านเฟซบุ๊กที่ชื่อป๋อณัฐวุฒิสกิดใจ โดยได้โพสต์ระบุข้อความว่าขอให้เอสอาการดีขึ้นเร็วๆนะครับ ผมเคยเห็นน้องตั้งแต่วันแรกๆที่เข้าวงการ สิบห้า ปีผ่านไป เจอน้องเอสในงานประกาศรางวัลงานหนึ่ง น้องก็ยังน่ารัก ยิ้มทักทายยังเป็นกันเอง วันนี้น้องไม่สบาย ขอให้กำลังใจเอสและครอบครัว ให้น้องเอสอาการดีขึ้นในเร็ววันนะครับ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ